ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำมีครูใหญ่ผู้เฒ่าใจดีนามว่าครูสมปอง ท่านเป็นที่รักของลูกศิษย์ทุกคน เพราะนอกจากจะสอนเก่งแล้วท่านยังมีอารมณ์ขันเป็นเลิศ วันหนึ่งขณะที่ครูสมปองกำลังสอนวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการหารยาวอย่างเคร่งเครียด เด็กชายป๋องแป๋งซึ่งเป็นเด็กที่ชอบฝันกลางวันเป็นชีวิตจิตใจ ก็ยกมือขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน ครูสมปองที่กำลังใช้ชอล์กเขียนสมการบนกระดานดำหยุดชะงักลง แล้วหันมามองป๋องแป๋งด้วยรอยยิ้ม มีอะไรหรือป๋องแป๋ง ครูสมปองถามอย่างใจเย็น ผมสงสัยครับ ครูป๋องแป๋งตอบด้วยน้ำเสียงจริงจัง ว่าถ้าเราเอาเลขศูนย์มาหารเลขศูนย์ มันจะได้คำตอบเท่าไหร่ครับ ทั้งห้องเงียบกริบนักเรียนคนอื่นๆหันมามองป๋องแป๋งด้วยความประหลาดใจ เพราะเป็นคำถามที่ดูเหมือนจะไร้สาระ แต่ก็แฝงไปด้วยความกวนเล็กๆ ครูสมปองนิ่งคิดไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มกว้างกว่าเดิมอืมเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะป๋องแป๋ง ครูสมปองกล่าวพร้อมกับวางชอล์กก่อนอื่นครูอยากจะบอกว่าดอกจันดอกจันกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยค่ะ ดอกจันดอกจัน เพราะคำถามของเธอวันนี้มันซับซ้อนพอๆกับปริศนาโลกแตกเลยทีเดียว แล้วครูก็เดินเข้าไปใกล้ป๋องแป๋ง แล้วกระซิบเบาๆว่าจริงๆแล้วนะป๋องแป๋ง